สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนตำปูปลาร้านะคะ อันนี้พริกสวนนะคะ พริกขี้หนูสวน ใส่พริกขี้หนูสวนไปสี่เม็ด ใส่พริกแดงไปอีกสี่เม็ด กระเทียมสองกีบนะคะ ชูรสเล็กน้อย โขลกพอแตกๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก มะเขือพวงค่ะ น้ำตาลปี๊บนี่เราจะใส่ประมาณยี่สิบกรัม น้ำปลาร้าหนึ่งกระบวย ตำน้ำตาลกับน้ำปลาร้าให้ละลายเข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่มะเขือ มะเขือเปรี้ยวประมาณสี่สิบกรัม มะเขือสีดาประมาณสามสิบกรัม สองลูกค่ะ ใส่มะนาวหนึ่งเสี้ยวนะคะ เสี้ยวนิดเดียว ตำแต่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอมะเขือแตกก็พอแค่นี้ ใส่ปูสองตัว เส้นมะละกอร้อยกรัม ปูสองตัว ตัวเล็กนะคะ ตัวใหญ่ใส่ตัวเดียว แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ตำปูปลาร้าพร้อมเสิร์ฟค่ะ